สวัสดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า คั่นส้มผักจ้า ยายเอาผักมาให้ ผักบัว ผักบัว คั่นส้มผักบัวจ้า ทำความสะอาดออกก่อน ล้างก่อนจ้า ล้างก่อน ตัดรากเพิ่นออกก่อน ตัดรากออกซะก่อน เราก็จะไปล้าง ไปล้างไปคั้นด้วยน้ำเกลืออีก เราก็จั่งไปล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง ผักบัวบ้านเราปลูกเอาแหม คั้นบ่หลายดอก คั้นหน่อยหนึ่ง ได้หม้อน้อยหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง กะว่าสิได้หม้อน้อยหนึ่ง เราคั้นเองก็แซ่บเดะ เฮ็ดกินเอง ถ้าคั้นหลายเราก็กินบ่หมดเนาะ ยายเพิ่นลุกเพิ่นก็แจ่งน้ำมาแล้วล่ะ ล้างมาแล้ว แต่ว่าเราก็มาล้างอีกทีหนึ่ง ล้างทำความสะอาดออกขาวขาวพู้นล่ะจ้า เราก็จั่ง อั่น ตัดครึ่งเนาะ ต้นนั้นสิได้อยู่สามส่วน ตัดสาม แล้วเราก็จะมาคั้น เอาเกลือคั้น เพิ่นว่าเอากลิ่นฉุนออกว่าซั้น มันจั่งบ่อันนี้ว่าซั้น เพิ่นว่า ผู้เฒ่าพาว่า คั้นแล้วเราก็บ่แม่นคั้นว่าให้เละเดะจ้า คั้นพอเพิ่นยุบลงหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ เราก็จั่ง อั่น ไปล้างน้ำสะอาดออก ล้างน้ำสะอาดออก สองน้ำสามน้ำพู้นเดะจ้า เราก็จั่งเอามาซาวเกลืออีกเที่ยหนึ่ง มาซาวเกลือ ทีนี้เราจะเอาเด้อจ้า เราล้างแล้วแล้วสามน้ำแล้ว เราก็จะมาซาวเกลือ ใส่เกลืออยู่สองช้อนโต๊ะ ใส่ผงนัวจักหน่อย เพิ่นจั่งบ่เค็มคักจั่งซี้แหมจ้า แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะ เราก็จะไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเราก็จั่งเอามาใส่ เอามาใส่เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันคือ คือกันจ้า แล้วเราก็ชิมเบิ่งว่านัวหรือบ่นัว นัวบ่ เราก็ชิมเบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้า ถ้าบ่นัวเราก็จะเติมเกลือลงไปอีก เติมเกลือลงไปนิดนึงประมาณนี้ล่ะ เราก็ชิมเบิ่งเราก่อนเราจั่งเอา จ้าได้ตัดแล้ว ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ทีนี้เราก็จะ เราอันนั้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราตัดเราล้างแล้วแล้ว เราก็จะเอาอั่น เอาหยังล่ะ เอาน้ำข้าวหม่า น้ำแช่ข้าวเราแหม น้ำแช่ข้าวเรามาใส่ ซาวพอบุบๆเด้อจ้านี่ มันจั่งบ่ยุบคัก นี่จ้า คั้นแล้ว น้ำข้าวหม่าใส่แล้ว พร้อมกินเด้อจ้า มื้อเช้าก็กินได้แล้ว คืนเดียวจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม